สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการที่นี่ตะแบกครับ
ไม่ใครเดินผ่าน
วันนี้จะมาพูดถึงโครงการค่ายผู้นำทั้งสองปีการศึกษาคือค่ายผู้นำต้นกล้านะครับ ก็ได้ส่ง มีตัวแทนเป็ดๆทั้งหลายนะครับ ไปออกค่ายมานะครับ
โฆษณาเมื่อไหร่บอก
เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนทั้งสองท่านบนเวทีด้วยครับ
เราต้องมี เอส เอ็ม เอส ด้วยใช่ไหมครับว่ามีความรู้สึกยังไงส่งมาได้ สี่แปดสองสองสี่แปดสอง นะฮะตามรายการข้างล่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับ
ฟังรายการแขกรับเชิญแขกรับเชิญสวย
ขอต้อนรับแขกรับเชิญครับประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
อีกคนนึงไปไหนครับ
พี่เมน
พิธีกรเดี๋ยวมาก็ถึง
พี่เม่นนะครับเอ่อตอนนี้
ขอเชิญคุณเม่นเข้ามาในกล้องได้เลยนะครับเพราะตรงนั้นมันตกขอบนะฮะ
แล้วขอทำหน้าเหมือนแจ็คกินซุปก่อน
โอ้ยพอของการ
ก็เดี๋ยวให้ คุณเอกกี้เริ่มก่อนแล้วกัน
ใครนะ
เอกกี้เดอะสตาร์ผม
ครับ มีความรู้สึกยังไงครับกับการไปค่ายในครั้งนี้นะฮะสำหรับประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ค่ะก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ตอนพอไปแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าเดิมเอ๊ยยังไง
กล้องเดียวทำไม่ได้แต่ต้องโง่
อะไรค่ะก็สนุกดีค่ะไปเข้าค่ายก็ได้รับอะไรหลายๆอย่าง
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
พี่หนานี่ค่ะ
มาฝั่งนี้บ้างนะครับสาวแล้วมาชายแต่ไม่รู้แพ้หรือเปล่านะครับ
ถามใครเหรอ
อันนี้เป็นตัวแทนปีห้าสองนะครับสถานที่เข้าไปให้ค่ายคือนะครับเดอะพารีสอร์ทนะครับผม
คุณสงกรานต์
ก็คุณสงกรานต์นะโหชื่อเข้ากับบรรยากาศมากเลยเมื่อเช้า
ไม่ต้องเสือก
ไม่เสือกเร็ว
ถามดิถามดิ
มีความรู้สึกยังไงกับการเข้าค่ายผู้นำต้นกล้าปีที่แล้ว
ก็อยากไปไปนี่ครับ แต่ว่าครูบอกว่าคนเต็มไม่ไป
ครูบอกมึงไม่ต้อง
อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคนเต็มคนไปซ้ำคนไปแล้วปีแล้วแล้วปีนี้ไปซ้ำอีกมันก็จะเหมือนกับว่าเราเจอของคนเดิมอาจารย์ไม่ให้ไปนะเลยแก้ข่าวให้
ครับแค่นี้ครับแต่ก็รู้สึกสนุกว่าเรามีประสบการณ์อย่างไร ของพี่เฟิร์นชนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปพักเบรกชมโฆษณา
ไปมาดิมาดิ